หนุ่ม กรรชัยเผยปมหมางใจแพรรี่ เพิ่งเคลียร์ตรงๆ หลังเจอหน้ากันออกสื่อ ร่วมงานกันบ่อยๆ จนสนิทกันพูดคุยทั้งนอกจอและในจอสำหรับพิธีกรคนดัง หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย ที่ล่าสุดไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ มิสเปรียญ 9 ของแพรรี่ไพรวัลย์ ซึ่งบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ แพรรี่เปิดประเด็นขึ้นมาว่า หนุ่ม กรรชัยเคยไปฟ้องเจ้าอาวาสให้มาเตือนแพรรี่ สมัยบวชเป็นพระ หนุ่ม กรรชัยบอกว่าไม่เคยไปฟ้องเจ้าอาวาสแค่ฝากบอกกับสมปอง ซึ่งก็คืออดีตพระมหาสมปองว่าอย่าปากจัดมาก ตอนนั้นเพิ่งมาเริ่มทำรายการเชิงข่าว ทำรายการปากโป้ง ตอนนั้นแพรรี่ยังเป็นพระมหาไพวัน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พระบางรูปที่อวดอ้างอภินิหาร ส่วนตอนนั้นตนยังไม่ได้ทำข่าวลงลึก เลยชอบพิมพ์อะไรไปเรื่อย พิมพ์แขวะลอยๆ ปรากฏว่าแพรรี่สวนกลับมาว่า ก็ดีกว่าพิธีกรบางคนที่มาสาย ให้แขกรับเชิญไปนั่งรอ ด้านแพรรี่เผยว่าพี่สมปองมาเล่าให้ฟัง แต่หลังจากที่เรื่องผ่านไปนานแล้ว เราไม่ได้มีอะไรติดค้างกันแล้ว หนูขออโหสิกรรมนะคะ